ที แอล ลิลลี่
ใหญ่ตามกันไหม
จากสรวิทย์ฟาร์มชลบุรี หมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่ง มี ที เอฟ เลมิล่า ศูนย์สองหนึ่ง บุญยพัฒน์ฟาร์มปราจีนบุรี หมายเลขหนึ่ง เจ็ดสอง มิสเอ็นเลสบรามันศูนย์ศูนย์สามจากอนุฟาร์มชลบุรี หมายเลขหนึ่งเจ็ดสาม
คนเดิมมาอีกแล้ว
มิสเฮสพัทเลมี่หนึ่งหนึ่ง
มันไม่นิ่งอีกแล้วคนนี้
จากบี
วัวไม่ชอบคนนี้แล้ว
วายพัสบรามันฟาร์มกาญจนบุรี
ไอ้คนเสื้อสีน้ำเงินตัวนี้
หมายเลขหนึ่งเจ็ดห้า มิสมาอุมิ เจ เอฟ เก้าทับหนึ่งจาก เจ เอฟ สีทองฟาร์มกาญจนบุรี หมายเลขหนึ่งเจ็ดหกมิส บี วาย สี่หนึ่งทับหกห้าบุญยังฟาร์มกาญจนบุรี หมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดมิสเลดี้ พี วาย พี ลิซ่าเก้าเก้าจาก พี วาย พี พายุพัฒน์ฟาร์มนนทบุรี หมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดมิส เอส อาร์ หนึ่งสี่เจ็ดจากฟาร์ม เอส อาร์ ฟาร์มเพชรบูรณ์ หมายเลขหนึ่งเจ็ดเก้ามิส ที เอส มาเรียมห้าเก้าสี่ทับสองจากฟาร์ม ที เอส ฟาร์มกำแพงเพชร หมายเลขหนึ่งแปดศูนย์มิส วาย แซด นาตาลิสหนึ่งทับหนึ่งศูนย์ศูนย์จาก วาย แซด สันติฟาร์มนครราชสีมา หมายเลขหนึ่งแปดหนึ่งมิสไล่วิทยา อาริซาศูนย์แปดจากไล่วิทยาฟาร์มขอนแก่น หมายเลขหนึ่งแปดสามมิส จี เอ็น หนึ่งศูนย์จาก เอ็น บรามันนนทบุรี หมายเลขหนึ่งแปดสี่มิสยูเล็ก ทูบาดอ สี่เก้า จากจูเล็กแลนด์กาฬสินธุ์หมายเลขหนึ่งแปดห้ามิส เจกกี้ซู ทีล่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งจากสุภาพรฟาร์มเพชรบูรณ์ หมายเลขหนึ่งแปดหกมิส ที แอล โรเซ่ศูนย์ศูนย์สองจาก ที บี บรามันประจวบคีรีขันธ์ หมายเลขหนึ่งแปดเจ็ด มิสเลดี้ พี วาย พี แบ็คพิงห้าห้าจาก พี วาย พี พายุพัฒน์ฟาร์มนนทบุรีทั้งหมดสิบเจ็ดจุด
We get into this next class, uh, and certainly up the quality from the last one. Um, but we talk about the cattle that aren't gonna necessarily make the cut. And to me, the heifer that's out front was really close, just not coordinated enough out of her back legs and her hip.
นะครับอ่าโคหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็เป็นโคที่นะครับอ่าค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับอ่าโคตัวแรกนะครับท่านก็บอกว่านะครับวันนี้นะครับในเรื่องของ ลักษณะของความเรียบนะครับอยากให้มีลักษณะความเรียบของบริเวณของข้อนะครับ ลักษณะของความเป็นแม่โคนะครับแสดงออกมาให้ดีมากกว่านี้นะครับ
I liked a lot of things about this heifer too. She just didn't move good enough, too short striding.
ครับสำหรับตัวนี้นะครับลักษณะโดยรวมลำตัวค่อนข้างที่จะท่านค่อนข้างประทับใจแต่วันนี้นะครับตอนเดินในสนามนะครับค่อนข้างจะมีสเต็ปขาที่ค่อนข้างที่จะสั้นไปนะครับ
And the rest of the class, there's good cattle in here. Some need more body. Some maybe aren't ever gonna get big enough for me and look just a little bit plainer out here, but a really high quality group. We'll give them a hand as they exit.
ครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับวัวทุกตัวนะครับท่านก็บอกว่าหลายๆตัวอาจจะต้องการเติมความพร้อมความสมดุลเข้าไปนิดนึงนะครับแต่ละตัวนะครับอาจจะต้องการให้มีความกระชับของแนวใต้ท้องมากมากกว่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
ผมว่าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
ครับอาจารย์ท่านให้ยุดก่อน ท่านยุติธรรมนะครับท่านจะ ละเอียดมากนะครับ บางครั้งทางพิธีกรโฆษก
เบอร์เจ็ดเก้ากับเบอร์แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าผมว่าเข้าแน่
ก็ไม่อยากใช้เสียงนะครับเพราะว่า
หนึ่งในสามต้องมี
กลัวรบกวนวัว
อ๋อไม่ใช่
คนอื่นด้วยนะครับคุณครับ
ก็ถ้าเป็นที่เอ่อต่างประเทศก็เอ่อ จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเอ่อเสียงเท่าไหร่แต่เนื่องจากประเทศไทยนะครับหลายๆท่านนะครับเป็นเอ่อท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะเอ่อ
กีบเล็บไม่ดีนะตัวนี้
อยากจะเสริมนะครับเติมเติมนะครับตรงส่วนของทั้งระบบนะฮะในการประกวดนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องขององค์ความรู้นะครับต่างๆนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อยุคปัจจุบันการทันสมัยนะครับว่าปัจจุบันเรามีการเน้นย้ำเรื่องอะไรบ้างนะครับในมุมของเอ่ออาชีพเลี้ยงโคก็ดีวงการโคในบ้านเรานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อเป็นส่วนหนึ่งเลยครับที่เรา
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีคนนั่ง
ไม่สามารถจะทำได้เหมือนที่ต่างประเทศ
ครับเราบางทีเราอาจจะใช้เสียงนะครับเพราะว่าต้องนำนำเรียนความเข้าใจกับท่าน
เหลือหนึ่ง
ผู้ชมก่อนนะฮะ
หนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดเก้าผมว่าต้องได้ตัว
ว่าเอ๊ะทำไมพิธีกรทำไมถึงอยากจะสื่ออยากอยากให้องค์ความรู้ทำไมท่านถึงทำเหมือนต่างต่างชาติแต่เมื่อตัวสักครู่เห็นไหมท่านกรรมการสั่งเตะไว้ก่อนแล้วไปดูที่ฐานขณะที่ประกวด
ใช่ ครับ
ขาเขาอาจจะ
ตัวนี้
เคล็ดหรืออะไรสักอย่างก็เลย
ไหลหน้าแคบไปนิดนึง
ก็เลยต้องเอาออกนะฮะ
ครับ
นี่คือกรรมการผู้ทรงเกียรติจาก เอ บี พี เอ ที่เราได้เฟ้นคัดเลือกมาให้เราครับ
ใช่ ใช่ครับเป็น Approved Judge International นะครับ
โอเคเยี่ยมมากเลยนะครับ
ตอนนี้อัฒจันทร์ทั้งซ้ายขวานะครับเต็มทุกอย่างนะครับเหลือแต่ฝั่งตรงข้ามเวทีนะครับยังพอมีที่นั่งนะครับท่านใดที่อยู่ด้านหลังนะครับสามารถที่จะ
พุ่มไม้ไหน
นั่งพิงอัฒจันทร์ได้เลยนะครับมีพัดลมไอน้ำนะครับ
ไม่ผมว่าจะไปนั่งด้วยตรงนี้นั่งด้วยกันครับ